ผัวดิฉันนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> ผัวอีปุ้มพูดถูกนะคะ คือเอ่อเขาเป็นนักล่าค่าหัวจริงๆดิฉันแอบคิดไม่ได้ว่าไอ้กรณีที่ไล่ล่าจนจับอีเกตได้เนี่ยตำรวจอาจจะเรียกมาแค่ส่วนหนึ่งก็ที่เหลือก็เข้ากระเป๋าใครบางคนหรือเปล่าจริงไหมคะ คุณ <laughs> เบฟโอเปียมถามว่าเคหรือจิ้งเหลนเขาเขาเขามีอาชีพตรงนี้จริงๆค่ะคือมันเป็นนักล่าค่าหัวพอเปิดโปงอะไรใครไปช่วยอะไรยังไงก็จะได้เงินมีส่วนได้เงินคุณพี่อรดาสวัสดีค่ะ มีส่วนแบ่งมีค่าหัวอะไรจากตรงนั้นให้มามันจะมีคนบางคนที่เกลียด บางคนแม้ว่าไล่ล่าได้แล้วแต่จะไม่ได้คุณวันสวัสดีค่ะ ไม่ได้คุ้มเลยนะแต่มันได้สะใจว่ามึงแกล้งกูมึงรังแกกูกูต้องเอาเรื่องมึงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนที่ยอมจ่ายเพื่ออย่างนี้ด้วยเพื่อความสะใจคนนี้เขาก็จะเสนอตัวไปไล่ล่าอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ให้ ในกรณีที่จับไอ้ขาหมูเรื่องคดีแชร์คดีทองอะไรอย่างเงี้ยสุพรรณีถึงบอกก็บอกกับดิฉันคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปให้ข้อมูลอะไรกับทางบุ๊บะวิงแวงวักแวก บึมบึมทั้งหลายเพราะรู้ว่าเขามีอาชีพอะไรในทำนองเนี้ยถ้ามาที่ดิฉันก็คือทำอะไรให้ได้ทำให้หมด เพื่อความยุติธรรมเท่านั้นเองไม่ได้คิดจะเรียกร้องหรืออะไรไงเพียงแต่ต้องได้ข้อมูลอย่างเรื่องทองเนี่ยทองปลอมดิฉันขอแค่ว่า ขอหลักฐานเวลาที่เขายอมคืนเงินให้ขอหลักฐานในการโอนเงินอะไรนี้ให้แต่ปรากฏว่าไม่ได้เพราะว่าพอเขาไปเคลียร์เจรจากันก็คือเขายอมคืนเงินให้แต่มีข้อแม้ว่าห้ามส่งหลักฐานดิฉันต้องการจะเอาหลักฐานมานี่เห็นไหมถ้ามันไม่ได้ทำเรื่องทองปลอมจริงมันจะเอาเงินให้เขาทำไมหลักฐานตรงนั้นก็ไม่ได้มาได้ได้แต่อย่างอื่นค่ะแต่เอาเถอะคนที่เสียหายเขาได้เงินคืนดิฉันก็โอเคแล้วแหละ คุณฤทธิชัยสวัสดีค่ะ คุณมโนบอกว่าอ๋อใช่ใช่ใช่ไอ้ขาหมูบอกว่าจะให้ค่าหัวเท่าไหร่ห้าหมื่นใช่ไหมตกลงเบี้ยวไม่จ่ายแล้วไอ้เคทำไงล่ะทวงไหม คุณกาโต้มัมสวัสดีค่ะคุณนิตยานะคะสวัสดีค่ะคุณซาร่าค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยมันก็จะมีคนจ่ายค่าหัวคุณธีรพงศ์สวัสดีวันนี้มาสายนะคะไปเที่ยวไปเล่นที่ไหนมาไปโดนเขาบล็อกที่ไหนมาอีกหรือเปล่า ต้องบอกว่าในบรรดาที่มาที่ได้จะมีสองคนที่เที่ยวเล่นบ่อยคุณพี่ยูโดกับคุณธีรพงศ์สองคนนี้มักจะไปโดนด่าตามช่องนั้นช่องนี้อยู่ตลอด แล้วฉันก็จะขำแล้วก็ไม่เข็ดนะแล้วก็ไม่เข็ดนะคะไปก็ด่าได้อยู่เรื่อย <laughs> ชีวิตติดถูกด่าคุณวาสนาสวัสดีค่ะคุณอำไพนะคะสวัสดีค่ะคุณป้านาค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณอีซี่หรือยังสวัสดีนะคะ คุณธีรพงศ์บอกเจ้าแฟน โอ้ยขำ อ่ะมาทีนี้มามาต่อเรื่องป่ากันนิดนึงเรื่องป่าเนี่ยตกลงก็ แห่งที่สามคงไม่มีการไปตรวจสอบนะคะก็รอดูเพราะออกมาเหมือนกับคือตอนนี้รู้แล้วว่าเฮ้ย